สวัสดีจ้า รัตตี้จ้า รัตตี้พากินพาเที่ยว มื้อนี้สิพามากินหยังวะติ <laughs> ต้มอึ่งจ้า เดี๋ยวสิตกเทรนด์เด้อจ้า แต่ว่าบ่แม่นอึ่งเผาเด้อจ้า อึ่ง อึ อึ่ง เพิ่นเอิ้นว่าอึ่งยางหรืออิหยังจั่งซี้ล่ะจ้า ก็รัตตี้ก็บ่รู้กันจ้า โอเค เดี๋ยวสิซิมเบิ่งก่อน แซ่บอยู่เดะจ้า ต้มใส่ใบมะขามอ่อน เอื้อยไปหามาแต่ระยอง เฮ็ดแจ่วส้มมากินนำจ้า แต่บ่มีข้าวเด้อจ้าเด้อ กินโลด โอ๊ย เว้าหลายหลายบัดนี้ <laughs> เว้าดู๋หลายบัดนี้ <laughs> แก้คาวจักกึบก่อนเด้อจ้า กินบ่หลายดอกจ้า กินแก้วเดียว แต่แซ่บเด้อจ้ะเด้อ ลองเบิ่ง ลองดูนะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด เห็นเพิ่นกินอยู่ในอั่นคลิปคือตาแซ่บแท้ รัตตี้ต้ม เอา เอาไส้เอาหยังออกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเด้อ บ่แม่นไส้ดอกขี้พูนอิหยังจั่งซี้ล่ะ บ่ได้กินจักเที่ย แต่เป็นเด็กน้อยพู้นล่ะจ้ะ อืม ลองเบิ่งเนาะ อืม ใครไม่กินก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ รัตตี้ก็เพิ่งได้กินเด้อจ้ะ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย บ่แม่นสิสี่สิบปีแล้วบ่จ้า แต่นี้ก็สิห้าสิบแล้วจ้า <laughs> นั่งกินกับเอื้อยสองคน <laughs> เป็นจั่งใดน้อ เพิ่นกินอยู่ในคลิป เพิ่นคือ อั่น กินเป็นตาแซ่บแท้
ว่า อึไข่ ว่าอึ่งไข่
ต้มทำความสะอาดออกแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่าก็เฮ็ดแจ่วส้มก็แซ่บอยู่เดะจ้ะ กระดูกก็บ่แข็งเดะจ้ะ อืม คุณเพิ่นคือกินเป็นตาแซ่บแท้ มันก็มีไข่อยู่เดะจ้ะนี่ ไข่นี่ไข่ <laughs> เพิ่นกินแหม ตัวบักใหญ่หนึ่ง เพิ่นคือกินเป็นตาแซ่บแท้ ลองเบิ่งกันน่ะ อืม โอ้ ฮะ อืม <laughs> ไข่ ก็แซ่บอยู่จ้ะ จักอิหยังเนาะ บ่เฮ็ดคลิปก็สิบ่ได้กินนี่แหละจ้ะ ญ้อนเฮ็ดคลิปเลยได้กิน <laughs> อืม อีกจักโบกกันนะ อืม อา
งานบ่
เป็นใด เป็นใดเอื้อย อาการเป็นใด อืม
เยอะๆจักหน่อยให้คลิปคือเก่า
จักเพิ่นเอิ้นอึ่งอิหยังจ้ะ อยู่แถวระยอง
เพิ่นเอิ้นอึ่งข้างลาย
มันโตบ่ใหญ่ อึ่งข้างลายว่าซั้นจ้ะ มันก็เป็นโตบ่ใหญ่เดะ โอ๊ย เห็นเพิ่นกินแหม คือตาแซ่บแท้ อืม อืม
อย่างที่แซ่บอยู่นี่
จับมุม จับมุมเนาะ เพิ่น เพิ่นกินนะ
อย่างให้กินกับบักถั่วคือสิแซ่บเนาะ
เอื้อยว่าย่างแหมๆกินกับตำถั่วคือสิแซ่บว่าซั้นจ้ะ อืม ผู้เพิ่นมักเนาะจ้ะเนาะมันก็แซ่บเนาะจ้ะ อืม ต้มโดนอยู่เดะจ้ะ ว่าบ่เปื่อยก็เปื่อยอยู่จ้ะต้มโดนอยู่ ต้มเป็นชั่วโมงพู้นเดะจ้ะ อืม
รถมันก็เรียนด้วย
อืม
ของรถตามเรา ที่แซ่บเนาะกินบ่ปากบ่ติง กินบ่ปากบ่เว้า
เห็นเพิ่นกินคือตาแซ่บคักแท้ เนาะจ้ะ ว่าบ่ อืม อีกจักโตกันนะ ก็มีไข่อยู่เดะจ้ะ รึมันบ่คืออึ่ง อึ่งที่เพิ่นกินรึจั่งใด รึเราบ่เคยกินรึจั่งใด ไหนไหนก็ตัดสินใจกินแล้วเนาะจ้ะเนาะ ให้ลงโลดเนาะจ้ะเนาะ ขอโทษขออภัยบ่ได้กินเป็นโดนแล้วจ้ะ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแหม อุตส่าห์กินแล้วเนาะจ้ะเนาะ อุตส่าห์ทำแล้ว อุตส่าห์กินแล้วก็ลงโลดเนาะ สิเป็นจั่งใดก็ให้ลงโลดเนาะจ้ะเนาะ ถือว่าให้ ให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ให้กำลังใจเจ้าของ <laughs> ขอกำลังใจด้วยนะคะทุกคนจ๋า อืม อืม โอ้ ขอซดน้ำอีกจักคำ โอ้ ขออนุญาตนะคะ กินไม่หมดนะคะ อ่า ขอบคุณมากเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้รัตตี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ กดฝากกดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ